สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาดีครับเมื่อกี้ร้องเพลงเกาหลีป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม น่าจะยากน่าดูนะ
เออ
สิบแปดเป็นไงบ้างวันนี
เจ็บค้อค่ะ
เจ็บเมื่อกี้เลยว่าที่ที่ร้องดังๆเมื่อวานนี้เนอะ
มันเจ็บเมื่อวานค่ะ แล้วพอตื่นเช้าก็หายแล้วก็เป็นอีก
อืมมีเสมหะมีน้ำมูกไหม
ไม่มี
ยังไม่มีนะอ่ะเดี๋ยวหมอดูในคอหน่อยแล้วเสียงไม่แหบยังเอ่ย เสียงแหบไหม
ใกล้จะแล้วค่ะ
ที่จะงั้นหมอดูคอก่อนนะครับ
น่าจะใกล้แล้ว
นี่นะเดี๋ยวขอกระจกแล้วกันนะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวดูผ้าปากนิดนึง อ่าเงยหน้าขึ้นนิดนึง เอาละในคอเริ่มมีเป็นเหมือนมีเสมหะเกาะๆเหนียวเหนียวเป็นตุ่มๆแล้ว มาเดี๋ยวขอหมอดูใส่เสียงหน่อยเนอะตรงนี้ ดื่มน้ำเยอะไหม
เยอะแล้วนะคะ
เยอะนะ แลบลิ้นยาวๆเลย
แอะ
ไม่ต้องแวก็ได้ อ่ะพูดเสียงว่าอี หายใจเข้าลึกๆอี โอเคสายเสียงยังไม่ค่อยเป็นไรหรอกมันจะเป็นที่ตัวของรอบๆคอมากกว่านะเดี๋ยวขอเช็ดนิดนึง
พอ
ก็เดี๋ยวจะให้ตัวยาเอาไว้นะยาฆ่าเชื้อให้แต่ยังไม่ต้องทานทันทีดูอาการสักวันสองวันก่อน
ค่ะ
ช่วงแรกๆอาจจะเป็นแค่ไวรัสหรือเป็นจากแพ้ก็ได้ทำให้มีอาการแสบๆในคอแต่ต้องดื่มน้ำให้เยอะ
ค่ะ
หมอจะให้ตัวยาขับเสมหะแบบละลายน้ำเอาไว้เพิ่มนะเอาไว้ทานวันละมื้อหนึ่งจะได้ดีขึ้น
ค่ะ
ชอบยาอมหรือชอบยาพ่น
ยาพ่น
ยาพ่น
เอาเอาเอาแบบไอ้ที่มันเป็นสีเขียวๆอ่ะ
สีเขียว
เขาเรียกว่าอะไรไอ้ไอ้
คามิโลซันไอโซดีนอ่า
ใช่ใช่ใช่ แบบสีน้ำตาลมาจากขม
แล้วแต่ความชอบ ตัวไหนก็ได้นะแต่ว่าต้องพยายามดื่มน้ำเยอะนะไม่ใช่พ่นอย่างเดียวมันไม่พอ เอาหลังก็บอกมียาฆ่าเชื้อมียาขับเสมหะแล้วก็มียาพ่นให้ฆ่าเชื้อลองดูกันสักวันสองวันก่อนถ้าดีขึ้น ยังไม่ต้องใช้ เอาละเรียบร้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลัวเวอร์มาก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ มีอาการอยู่บ้างไหมเอ่ยอันนี้ใช้
จะหมดแล้ว
เออนั่นน่ะสิ แล้วยังปวดเยอะไหม
ไม่เท่าไหร่ครับแต่เวลาวิ่งไปวิ่งไปนานๆมันรู้สึกเจ็บครับ
มีเจ็บขึ้นมาด้วยเหมือนกันเจ็บตรงไหนเอ่ย
เจ็บข้อเหมือนเดิมครับแต่วิ่งถ้าวิ่งนานๆครับ
วิ่งนานๆอะไรตรงไหนที่เป็นเยอะๆเป็น
เมื่อตอน วันจันทร์วิ่งตอนแรกห้าสิบรอบลงตรงนี้ครับมัน
อืม
มันก็ยังไม่รู้สึกอะไรพอวันอังคารมาวิ่ง มีรู้สึกเจ็บนิดนึง
อ่ะลองชี้จุดที่เจ็บเยอะสุดเลยเนอะ
ตรงตรงนี้ครับ
ตรงนี้ใช่ไหม โทษนะ ถ้ากดอย่างนี้มีเจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บครับ
อ่ะลองกระดกข้อเท้าขึ้น อ่ะอย่างนี้เจ็บไหมถ้ากระดกเจ็บเลยอ่ะจิกข้อเท้าลง
เจ็บครับ
เจ็บไหม
ไม่เท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไหร่ ตรงนี้นะช่วงที่ใช้ยามันทุเลาทุเลาขึ้นบ้างไหม
เท่าไหร่ครับ
ก็ดีอยู่ใช่ไหม เอางี้ละกันเดี๋ยวตัวยาพ่นเดี๋ยวหมอเพิ่มไปให้นะครับไอตัวที่รัดข้อเท้ามีไหมตอนนี้
ไม่มีครับ
ไม่มีนะเดี๋ยวหมอจะสั่งเอาไว้ให้ด้วยแต่ถ้าเกิดมันยังไม่ค่อยดีขึ้นอย่างมากยังเป็นเยอะลงน้ำหนักแล้วมันปวดเยอะอาจจะต้องให้เข้าไปตรวจ ไปไปฟิล์มดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวตัวยาตัวนี้หมอให้เพิ่มไป ยากิน นะ
หมด
มันหลายตัวไงหลายโรค
อะม็อก
อันนี้ไม่ต้องแล้ว
แล้วนี้ของน้องมาพอดีวันนั้น
อ่า ได้เดี๋ยวหมอจะให้ตัวยาบางตัวเพิ่มนะอย่างยาระบายเงี้ยถ้าไม่มีอะไรก็ไม่ต้องใช้ได้เนอะอันนี้เหมือนกัน โอเค หมอจะเพิ่มบางตัวไปให้ รวมถึงที่รัดเข่าด้วย
ครับ
เนอะ ไอ้ที่รัดข้อเท้าข้อเท้า
แล้วนะคะ แต่เพิ่ม
หมอลมทำซินได้เลย
ได้เลยตอนนี้ยังเจ็บเยอะไหมเอ่ย
ไม่เจ็บครับ
ดูคอหน่อย
แต่ตอนเช้าก็ยังมีเสลด
เลดอยู่
มีเสมหะก็
อาปากนะทีนี้